สวัสดีนะครับภูมินะครับจากเต็นท์จามรถสวยสวัสดีแฟนเพจเต็นท์จามรถสวยโปรอิสไบนะครับ YouTube Channel รถกระบะซิ่งมือสองราคาถูก by จามรถสวยนะครับและลูกค้าจากทางช่อง TikTok ของเราด้วยนะครับประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับเต็นท์ของเราอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อผมขึ้นมาให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือ ไลน์ แอด Official Account นะครับ แอท เจ เอ็ม Car นะครับลูกค้าท่านใดต้องการปรึกษาเรื่องของเอกสาร Finance นะครับหรือบริการส่งรถนอกสถานที่สามารถปรึกษาผ่าน ไลน์ แอด Official Account ของเราได้เลยจะตอบไวกว่า ไลน์ ส่วนตัวนะครับผมและด้านข้างผมนะครับคันนี้คือ D-Max Cab โฟร์ สามจุดศูนย์ VGS นะครับคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆโฉมของเขาเนี่ยมันเป็นโฉมปี ศูนย์แปด โคซีรีส์แล้วนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาซื้อปลายปี ศูนย์เจ็ด นะครับเลยทำให้รถคันนี้เป็นปี ศูนย์เจ็ด นะครับและก็ทำให้ทางเต็นท์จามรถสวยเนี่ยขายเป็นปี ศูนย์เจ็ด เลยแต่ลูกค้าได้โฉมของปี ศูนย์แปด หรือเสาวิทยุอยู่กลางแล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปชม detail คันนี้นะครับผมต้อง remark ไว้สองอย่างก่อนนะครับหนึ่งคือลูกค้าท่านใดที่ชอบทรงแบบนี้ยีราฟแคระตามสไตล์ของทางเต็นท์จามรถสวยแบบนี้นะครับทรงนี้ผมบอกเลยลูกค้าห้ามถามหาความนิ่มนวลนะครับผมและข้อที่สองนะครับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบรถสีดำนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งให้ความไว้วางใจกับคะแนนเต็มสิบนะครับอย่างน้อยให้เผื่อใจไว้สักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่ารถสีดำเนี่ยมักจะมีรอยขนแมวนะครับและริ้วรอยทั่วไปตามการใช้งานนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ story กันก่อนนะครับผม
สวัสดีครับผมจามรรถสวยนะครับเช้านี้ผมก็มีภารกิจนะครับผมที่เดินทางไปรับเจ้า Isuzu D-Max Cab โฟร์ นะครับผมอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน VGS เกียร์ธรรมดาสีดำดุดันเลยนะครับผมนะก็พอดีท่านเจ้าของเขาก็ได้มี การส่งมอบให้ผมต่อเพราะว่า ก็ฤดูนะครับผมใกล้สงกรานต์แล้วท่านเจ้าของเก่าเขาก็ไป ซื้อ หรือว่าเทิร์นกับรถไฟแดงไว้นะครับผมวันนี้ผมก็ ต้องไปรับตัวกลับมาเป็นสมาชิกนะครับผมเพิ่มเติมของเต็นท์จามรถสวยนะครับลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมสนใจ แล้วก็ติดตามเจ้า d-max ข้าวหลามตัด สามพัน วี จี เอส นะครับ แรงๆเดิมๆจากโรงงาน ติดตามกันได้เลยครับผมว่า ปลายทางของผมเช้านี้นะครับ ไปอยู่ที่ใดเช่นใดแบบไหนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมได้อยู่ที่โชว์รูม isuzu เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ได้เจอเจ้า isuzu d-max Cab โฟร์ เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดาแล้วนะครับผมนะก็ได้รับมอบจากท่านเจ้าของเก่าไปแล้วเขารับรถป้ายแดงไปแล้วก็ทิ้งคัน สามพัน วี จี เอส เกียร์ธรรมดาอันนี้มาให้ผมนะครับก็ไหนๆก็อยู่ที่ศูนย์แล้วครับผมผมก็เลยให้ทางทีมงานช่างของ isuzu เขาตรวจเช็คความพร้อมเพื่อที่จะผมต้องเดินทางกลับไปยังเต็นท์จามรถสวยรังสิตปทุมธานีระยะทางก็ตกอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลได้ครับผมก็เดี๋ยวให้ทีมงานเขา เช็คความพร้อมให้ลงตัวเรียบร้อยเดินทางกันยาวๆครับผมอ่าครับผมตอนนี้ผมได้นำเจ้า isuzu d-max Cab โฟร์ เครื่องยนต์ สามพัน วี จี เอส นะครับออกมานอกพื้นที่แล้วเมื่อกี้เกรงใจโชว์รูม <laughs> คือจะเปิดดูอะไรดูก็กระไรอยู่นะครับผมผมไม่กล้าถ่ายทำนะครับผมตัวนี้จะเป็น Gold Series นะครับผมนะ Gold Series สามพัน วี จี เอส นะครับผม โอเค โดยรวมอ่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายก่อนนะครับ สีดำรายละเอียด detail ริ้วรอยก็มีบ้างนะครับผม หมุดฝั่งซ้ายนะครับผมชัดเจนอ้าวแผ่น กระบะก็ธรรมดานะครับไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนด้านฝาหมุด กลมสวยๆเดิมๆนะครับ โอเค แล้วก็อาจจะมีการเก็บสีเก็บอะไรมาบ้างแล้วนะครับผมนะครับ ริ้วด้วยรอยนะครับภายในภายใน ก็ยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่และอยู่นะครับภายในก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เบาะของเขายังเป็นเบาะผ้าอยู่เลยสีโทนดำนะครับ โอเค ร้อนมากร้อนมากโอเค อ่ะนี่ให้ดูกัน อ่ะ เอกสารเริ่มเล่มมีครบมีพร้อม โอเค อ่าอืม นะ สีดำนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันเลยนะครับ เครื่อง เครื่องยนต์ สามพัน Hi-Tech วี จี เอส นะครับผมเครื่องฝาทองเครื่องก็โดยรวมก็แห้งๆนะครับ แห้งๆนะครับดูแก้มนะครับด้านขวา เดิมๆไม่ขยับนะครับไม่ขยับ โอเคคานเคิน เพจหมุดกลมชัดเจน ด้านซ้ายนะครับเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงมีขยับนิดหน่อยนะครับเป็นการเก็บสีแต่ฝาก็คือ เดิมๆโรงงานของเขาเลยนะรูกลมคมสวยชัดเจนนะครับ อ่า ไหนๆก็ ให้ดูกันขนาดนี้แล้ว ดูเลขไมล์เลยดีกว่าไหม นี่อ๋อโอเค วันนี้ก็กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ปรับแก็บไฟฟ้านะครับ ปรับมุมมองไฟฟ้า Go Series Go Series อ่าไหนดูเลยงานดิบๆเลย เพิ่งรับมาจากลูกค้าเมื่อกี้นี่เอง อ่ะ ดูเลขไมล์กันเลย เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า กิโล บวกเพิ่มเพิ่มไปเลยนะ แปดร้อยกิโลต้องมีแน่นอนต้องมีแน่นอน นะครับแต่เมื่อกี้ก็สตาร์ทวิ่งมาแล้วนิดหน่อย เครื่องก็โอเคอยู่นะครับ แอร์ก็เย็นอยู่ ถ้าไม่เย็นนี่ไม่ไหวนะ รวมแปดร้อยกิโลต้องขอทำกันก่อนแล้วครับผม โอเค ประมาณนี้ สวยๆอีกหนึ่งคัน โอเค รอดไม่รอดเดี๋ยวก็รู้กันนะครับ สามพัน วี จี เอส เดิมๆโรงงาน เกียร์ธรรมดาเจอกันฉันจะมารถสวย ครับผม โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับร้อนมาก โอเคครับผมตอนนี้นะเจ้า Isuzu D-Max Cab โฟร์ นะครับผมนะเครื่องยนต์ สามพัน วี จี เอส ปี ศูนย์แปด เจ้าดำดุดันคันนี้นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับก็ได้เดินทางมาจากเชียงรายนะครับผมจนมาถึงเต็นท์จามรถสวยนะตอนนี้นะครับผมให้ดูกันเลย ไม่กิโลที่วิ่งกันมานะครับ วิ่งระยะทางวิ่งกันมาก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับผม ด้วยภูมิประเทศนะครับผมนะถนน ที่ลาดชันบ้างสูงต่ำว่ากันไปนะครับผมเดินทาง โดยสวัสดิภาพโอเค เดี๋ยวผมขอจอดพักเครื่องก่อนนะครับผม โอเคนั้นลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเจ้า Isuzu D-Max Cab โฟร์ สามพัน วี จี เอส โรงงานเกียร์ธรรมดาเหนียวๆคันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยไว้ด้วยนะครับโอเคติดตามกันได้เลยครับผมจามรถสวยครับผม
โครงสร้างกันก่อนนะครับ จริงๆรถคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สวยเดิมๆนะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าสะอาดเลยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ อ่า นี่นะฮะ โอเคครับ เสา A นะครับ รูกลมคมสวยไม่เคาะไม่คว่ำนะครับ อ่า เสา A ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่รูกลมคมสวยไม่เคาะไม่คว่ำนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะฮะ อ่า สวยหมดนะครับ พอดีตัวรถเป็นสีดำอาจจะมองยากนิดนึงนะครับ แต่ก็สบายใจได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เรื่องของโครงสร้างนี่นะฮะ รูกลมคมสวยหมดนะครับ อ่า เสา C ก็สบายใจได้นะครับ อ่าแนวหลังคานะครับ ไม่เคาะไม่คว่ำไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ รับประกันได้เลยในเรื่องของโครงสร้างนะครับ อ่า รถ ไม่จมน้ำนะครับ อ่า เหล็กนวมพวงมาลัยยังใสๆอยู่เลยนะครับ ที่เหลือก็ตามการใช้งานมีฝุ่นมีอะไรเลอะทั่วๆไปนะครับผม ก็กำลังไล่น้ำอยู่นะครับอ่ะก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแรงสั่นที่เกิดขึ้นเกิดจากแรงสั่นของเครื่องยนต์นะครับถ้าปะเก็ตแลบเนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นเลยนะครับถ้า ฝาโก่งนะครับมันก็จะเดือดปุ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 ดเหมือนภูเขาไฟนะครับผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์ไม่ได้เปิดให้ลูกค้าชมแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านมาดูรถสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับแล้วก็อยู่ดีมาเปิดฝาหม้อน้ำเลยอย่างเงี้ยมันก็พุ่งก็มีนะครับหรือว่ามันอาจจะเกิดความร้อนทำให้เกิดอันตรายได้นะครับหรือบางทีมันเลอะเทอะนะครับก็ขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะครับผมถ่ายให้ดูแล้วนะครับนี่นะฮะ อ่ากำลังไล่น้ำกันอยู่เลยนะครับน้ำยังไม่เต็มระบบแต่ว่าวาล์วน้ำเปิดแล้วแหละนะครับวาล์วน้ำเปิดแล้วโอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ d-max Cab โฟร์ สามจุดศูนย์ VGS คันนี้นะครับกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าลายมาตรฐานตามรุ่นตามปีของเขานะครับและสิ่งที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นนะครับพอเป็น VGS ปุ๊บเขาจะมีจมูกอยู่ด้านบนนะครับไว้สำหรับระบายความร้อนให้กับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับและ fitment ด้านข้างคันนี้มาในสไตล์ที่เรียกได้ว่ายีราฟแคระสไตล์ซิ่งของทางเต็นท์จามรถสวยเลยนะครับความสูงระหว่างยางกับซุ้มล้อเนี่ยคือหนึ่งฝ่ามือหรือห้านิ้วสอดนะครับแต่ว่าตัวแก้มยางเนี่ยเป็นยางแก้มห้าสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างเตี้ยเลยนะครับผมผมต้องแจ้งลูกค้าแบบนี้เลยนะครับและเน้นย้ำว่าลูกค้าห้ามถามหาความนิ่มนวลนะครับล้อและยางระเบิดใหม่นะครับ ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี ก้านยกหยอดแดงนะครับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นโฉมปีศูนย์แปดแล้วนะครับผมต่อเนื่องนะครับแบนในข้างผมยังคงเอาไว้นะครับแต่ด้วย fitment นี้เนี่ยลูกค้าตัดสินใจเลยว่าจะเอาออกหรือจะเอาไว้นะครับหล่อเหมือนกันนะครับด้านหลัง หนึ่งฝ่ามือสอดเช่นกันนะครับหรือ ห้า นิ้วสอดนะครับล้อและยางเราเบิกใหม่สเปคเดียวกับล้อหน้านะครับดูจากกล้องเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับหลังเตี้ยกว่าหน้าแต่จริงๆแล้วเราจัด fitment มาเท่ากันนะครับด้านท้ายนะครับโลโก้บางส่วนและสติ๊กเกอร์บางส่วนเนี่ยหลุดหายไปนะครับผมก็ทำการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับคือสีดำเนี่ยต้องมีการขัดเคลือบสีนะครับถึงจะสวยงามนะครับกระบะ liner เป็นกระบะ liner เดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับไม่เคยบรรทุกหนักนะครับหมุดเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบรูกลมคมสวยใช้ร่างเดิมไม่มีผุไม่มีถลอกนะครับและหมุดเดิมโรงงานอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ครบเช่นกันนะครับการันตีได้เลยว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนพามาชมกันที่ภายในนะครับสวยงามสะอาดตาแน่นอนเนื่องจากว่าทำการคาสปาให้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนนะครับและผมยอมรับจากใจจริงเลยนะครับณวันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมยังเปิดวิทยุไม่เป็นเลยนะครับแต่ว่ารุ่นพี่ที่มา test อ่ะที่เขาอยู่สายเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับมา test ให้เรารอบนึงนะครับตัววิทยุใช้ได้นะครับแต่ตัวจอสองดินของซูเล็กเนี่ยที่เป็นแบบจอ pop-up เนี่ยยังหาวิธีเปิดไม่ได้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตติดรถไว้ให้เลยแล้วกันนะครับก็ลูกค้าท่านใดเป็นสายเครื่องเสียงเป็นอะไรหรือพอมีพื้นฐานก็ลอง ดี ไอ วาย อยู่ดูนะครับผมและเลขไมล์รถคันนี้ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับถ้าเทียบกับอายุกับปีรถก็ถือว่าเป็นไมล์ที่น้อยคันหนึ่งเลยนะครับผมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับขออนุญาตสรุปแบบรวดเร็วนะครับน็อตแก้มทั้งสองฝั่งคานหน้าเดิมเพจเดิมรีเวทเดิมทั้งหมดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่น็อตฝากระโปรงมีการขยับมาบ้างนะครับตัวรถอาจจะเคยเก็บสีฝากระโปรงมาบ้างจากเจ้าของเก่านะครับแต่ว่าไม่ได้ขยับเยอะผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าขยับเพราะว่าตั้งเพราะอะไรนะครับผมแต่สบายใจได้นะครับเรื่องของโครงสร้างของทางเต็นท์จามรถสวยเนี่ยสวยแน่นอนนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยมีการ modify นะครับสำหรับ สามจุดศูนย์ วี จี เอส เกียร์ใหญ่คันนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบความแรงจากโรงงานเลยนะครับผมและบทสรุปของ d-max Cab โฟร์ สามจุดศูนย์ วี จี เอส คันนี้นะครับจริงๆเป็นโฉม ศูนย์แปด แล้วนะครับแต่ตัวรถลูกค้าจดทะเบียนปลายปีนะครับก็เลยทำให้รถเนี่ยเป็นปี ศูนย์เจ็ด นะครับผมขออนุญาตขายในราคาปี ศูนย์เจ็ด นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนยาวสุด เจ็ด ปีอยู่ประมาณสักเลข เจ็ด หก ปีอยู่ประมาณสักเลข เจ็ด ปลายๆ ห้า ปีอยู่ประมาณสักเลข แปด ค่างวดบวกลบยังไงอยู่ที่ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อเอกสารหลักฐานทางรายได้และเครดิตของลูกค้านะครับลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทลูกค้าประวัติสายใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับบวกลบยังไงอยู่ที่เอกสารลูกค้าล้วนๆนะครับเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือหรือซูเอียหรือทำอะไรเกี่ยวกับไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเพราะยังไงความจริงก็คือความจริงนะครับและส่งท้ายคลิปในวันนี้นะครับผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์หรือผ่าน ไลน์ แอด Official Account แอด เจมคานะครับลูกค้าท่านใดต้องการปรึกษาเรื่องของเอกสารหรือการส่งรถต่างๆนะครับรบกวนลูกค้าแอดไปผ่าน ไลน์ แอด Official Account ของเรานะครับจะตอบไวที่สุดนะครับปลอดภัยแน่นอนลูกค้าสบายใจได้นะครับแอดมินที่ดูแลสามท่านเป็นผมพี่จมรและพี่จุ๋มนั่นเองนะครับและฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะจบคลิปในวันนี้นะครับถ้าคุณรักสีดำนะครับคุณอย่าคาดหวังมาเต็มสิบนะครับเพราะว่าสีดำเนี่ยยังไงก็หลีกเลี่ยงเรื่องรอยขนแมวและริ้วรอยไม่ได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งอย่าถามหาความนิ่มนวล ในทรงแบบนี้นะครับ คันนี้พยายามคุมโทนแบบซิ่งนะครับ แต่เน้นเครื่องเดิมๆนะครับ เหมาะสำหรับท่านใดที่ต้องการความเดิมแบบที่ไม่ต้องแบบไป modify อะไรเยอะแยะมากมาย สตาร์ท ขับได้ ออกไปเลยนะครับ ขับทางไกลก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ขับแรงก็กินน้ำมันหน่อยนะครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ และเพิ่มเติมนะครับ คันนี้พี่จามรนำรถไปใส่ท่อเสียนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ารถคันนี้ full function แล้วนะครับ ทรงหล่อดำดุคุมโทนนะครับ แถมท่อมาให้แล้วนะครับ ล้อและยางเบิกใหม่ เครื่องยนต์ service แล้วก็เรียกได้ว่าออกไปเนี่ยขับอย่างเดียวเลยนะครับขอลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ทุกช่องทางทางเต้นจามรถสวยและ Pro Use Bike นะครับ รวมถึง YouTube Channel รถกระบะแต่งซิ่งมือสองราคาถูกไปจามรถสวยนะครับ และขอบคุณลูกค้าจากทางช่อง TikTok ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ